พี่น้องที่เคารพและฮักแพง เอฟ ซี นะครับสุขสุขคน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับ วันนี้จะพามา กินกินไก่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเมื่อเช้านี่ไก่ขึ้นมาหนทางพี่น้อง เพราะว่าบ้าน ติดกับหนทางพี่น้อง ไก่มันขึ้นมาหนทางเลยถือรถทับนะพี่น้อง นะครับ ไก่แม่ ตัวแพงๆซ้ำพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมา ถอนขน นะครับ สิมาคั่วพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังกิน เนาะ ว่าสิต้มบ่หรือว่าสิ ปิ้งแฮมๆเนาะพี่น้อง ครับ เดี๋ยวคั่วแล้วซะก่อนว่าสิเฮ็ดแบบใดกินเนาะพี่น้องเนาะนะครับไก่ไก่แม่นะครับตัวใหญ่เลยพี่น้อง ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนพากินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อนะครับฝากโฆษณาไว้นำพี่น้อง อ่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวถอนขนไก่ก็ได้พี่น้อง เนาะเดี๋ยวจะหน่อยจัง นะกันครับเดี๋ยวถอนขนไก่ก่อน ชำแหละก่อนพี่น้องมัน หลังจากชำแหละก่อน เดี๋ยวจะมาต้ม จักแล้ว ต้มพี่น้องเลย ต้มใส่ใบม่อน เดี๋ยวชำแหละกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวฝาก จังหน่อยเดี๋ยวไปต้มน้ำกันครับจังหน่อยครับ มาซับน้ำกันพี่น้องไป ซับแกง ซับต้ม ต้มพี่น้อง ต้มไก่ใส่ใบมอนมัน หรือว่าใบมอน ตับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันครับ สุกแล้วพี่น้อง ปิดไฟแล้ว ต้มไก่ ต้มไก่ใส่ใบมอนพี่น้อง แซ่บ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 เฮ้ย ไก่บ้านพี่น้องแซ่บคักๆเลยมื้อนี้ มาพี่น้องมากินน้ำกันบ้านนี้ครับต้มไก่ใส่ใบมอน เรียบร้อยพี่น้อง ต้มไก่ ต้มไก่ฮ้อนๆพี่น้อง กับน้ำจิ้ม มาพี่น้องมา มากินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ หิวแล้ว บ่ายสามแล้วพี่น้อง บ่ายสามกว่าแล้ว หิวข้าวแล้ว มาพี่น้องมา อืม อืมผัก ต้มไก่ใส่ใบม่อนพี่น้อง ขอไว้พี่น้องเด้อ ข้าวน้ำกันครับ ข้าวเที่ยงพี่น้อง ไก่ รถทับ มันขึ้นมาบนทางพี่น้องไก่เจ้าของนี่แหละ รถก็เลยทับมัน เอามาต้มพี่น้อง แซ่บๆ อืม อยู่คนเดียวคือเก่า อยู่คนเดียวพี่น้อง อยู่กับพระเอกน้อย เอกน้อยไปโรงเรียน มาหันมา เอกน้อยกินข้าวแรงหมดละ อ่ะพี่น้อง อืม ผักพี่น้อง ต้มไก่ ไก่เป็นไก่แม่ ไก่อันนั้น พี่น้อง ใส่แล้ว เป็นไก่แม่สาว ต้มใส่ข่าใส่ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบบักขาม สุดยอดกับใบม่อนนะพี่น้องเอ้ย คักต้มใส่ใบม่อนคักพี่น้อง มาพี่น้องมา ขอเพียงกัน ครับทราบครับ ต้มไก่ใส่ใบม่อน สุดยอดเท่านั้นแล้ว อืม กลิ่นมันพี่น้อง หรือภาษาอีสานว่าไตมัน ครับพี่น้องครับ อืม พี่น้องเบิ่งคลิปก็อย่าครับข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยครับ อืม ครับครับ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบ้านโพนพากินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง นะครับกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปว่าคลิปหน้าสิพาไปพี่น้องไปกินหยังเนาะ มื้อนี้กินต้มไก่พี่น้อง รถทับ ครับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บมีเจ็บกินนัวร่ำรวยสุขุสุขนยาเจ็บยาจนพี่น้องอยู่หม้องใดก็แล้วแต่นะครับ มื้อนี้ อ่ามื้ออื่นบุญเขาประดับดินเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นบุญเขาประดับดินนะครับลงวัดลงว่านะครับตักบาตรกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ